สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม TACastGameZ เออ <laughs> อยู่กับเกมเศรษฐี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ในรายการ TACastGameZ นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะฮะ โอเค รู้สึกว่าฝ่ายนู้นก็ รู้สึกว่าจะเทพไหมเอ่ย
ตาฉันแล้ว
โอ้ เทพพอสมควรนะครับ โอเค เอ้า
Double สิบ
ผมมาลูกเต๋าแบบนี้มาอีกแล้วอ่ะ โอ้ย ลืมหยิบลูกเต๋านั้นมานิวเคลียร์
ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร มันผิดพลาดกันได้
ห้า
แพ้ไหมวะใช้กับลูกเต๋านี้ โอ้ น่าจะแพ้นะ
Double หก
โอ้
ห้า
มา
ตาฉันแล้วแปด
เอ้า ไปตรงนู้นเสียได้ ถ้าไอ้นี่ทอย double นะ
โรงไฟฟ้าทำงาน
แล้วก็ติดเชื้อซอมบี้
Double สิบ
เอ้า double ติดแล้วเสียดายจังเลย
Double สิบสอง
double อีกแล้ว double อีกแล้ว ชอบหนาเลย double เนี่ย double double อีกดิ
Double สิบ
ไปเลย ตุยตูแล้วครับผม
ตาฉันแล้วห้า
โอเค หาแล้ว
เก้า
เก้าเนี่ยพอสมควร โอ้ปรับปรับปรับซอมบี้ เป็นเพราะผมไม่เอาลูกเต๋านั้นมามาเอ้ย
เก้า
ลืมหยิบลูกเต๋ามา ทำไงดีนี่
ตาฉันแล้ว
แพ้แน่เลยผมว่า
หก
มาเกมโบนัส เซียนเกมโบนัสผมเซียน เดี๋ยวดูแล้วกัน
ว้าวชนะแล้ว
อ่า เดี๋ยวคุณดูแล้วกันนะ ผมเสีย เอ้า หยิบผิดอีก กดผิด
ว้าวชนะแล้ว
เอ้ากดถูก โอเค หยุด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  เห็นไหมเซียน <laughs> โอเค เดี๋ยวมาโจมตีบอสกันต่อนะฮะ โจมตีบอส
Double สิบ
มันชอบจับเบิ้ลน่ะ โอ้ย มีโอกาสแพ้สูงนะครับ
สี่
คะแนนกูยิ่งเยอะอยู่ด้วยแสนหนึ่งไอ้เหี้ย
ตาฉันแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ็ดแปด จับเบิ้ลสิบสอง
Double สิบสอง
เล่นเกาะดีกว่า
โรงไฟฟ้าทำงาน ตาฉันแล้ว เก้า
เก้า เอ้าเกาะได้แล้วเหรอ มันตีว่าพ่อ
Double สี่
พอได้ดับเบิล โอ้ย
สี่
ไอเหม่งเอ้ยมีโอกาสแพ้สูง
โรงไฟฟ้าทำงาน ตาฉันแล้ว
หืม ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เอ้า
สี่
ลูกทออะไรของกูเนี่ยฮะ
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ใช้ครับ
ไม่นะ
ไม่ซื้อต่อครับ อือทำโทษตัวเองโดยการตุยตูด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
เสี่ยงดวง
นั่นไง แพ้แล้วครับ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย ไม่แพ้
เก้า
เอ้า ไอ้ยา ลูกเต๋ากูเว้ย ได้เก้าใช่ไหมฮาทอยได้เก้าใช่ไหม
หก
เอาหกเฉยเลย ดูท่าทางแล้วน่าจะแพ้นะ
Double สิบ สิบสอง
อืม โอ้โห แพ้แล้ว แพ้ ไม่มีแพ้ ได้คะแนนน้อย ไอ้ยา ปวดหัวเลยนี่
เก้า
นี่เปิดนี่เปิด แพ้แล้วครับผม
โอ้ยชนะแล้วเชียว
เสียคะแนนนะฮะ ไอ้เชี่ย เสียคะแนนแล้วหกพันในหาน
มาเลยมาเลย
โอเค แล้วพบกันใหม่ในภาคหน้านะครับผม ตอนช่วงแก้แค้นนะครับ ภาคหน้า เราจะมาแก้แค้นกันนะฮะ โอเค โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ บาย